สวัสดีครับข้อยบุญมาพาจ๊วด มื้อนี้แต่งตัวดีนั่นก็คือ มีสาระแต่คันสิเว้าถึงเรื่องสาระแล้วมันคือเป็นตื้นๆทะบุสมองก็ได้ <laughs> ทุกมื้อนี้ข้อยย่างไปไสมาไสเนี่ยนะ ได้ยินแต่คนจ่มว่าท้อแท้ เมื่อยแท้ ท้อแท้ เมื่อยแท้ หลายหลาย 100%นี่ 60%เลยนะทุกมื้อนี้ที่จ่มอยู่คำนี้อยู่ตลอดเวลา จนบางคนเนี่ยต้องไปอาศัยผู้อื่นเพื่อให้เขามาเป็นกำลังใจให้เรา แต่จริงๆแล้วคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา คนที่เป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลานั่นก็คือ โตเราเอง ทุกมื้อนี้ท้อได้แต่อย่าถอย คำนี้ท่องกันทุกคน เป็นคำที่ผู้ใดเว้าให้ฟังแล้วเหมือนมันเป็นคำเชย แต่มันสามารถเอามาใช้ได้ตลอด แล้วทุกมื้อนี้คนเรามันท้อมันบ่ถอยดอก แต่งานแม่งเสือกถอยจากเรา นี่ล่ะปัญหาทุกมื้อนี้บัดทีนี้มันสิเป็นการเริ่มต้นใหม่ หลายคนก็ย้านการเริ่มต้นใหม่ งวดรถสิม่มบ่ งวดบ้านสิม่มบ่ สิได้ส่งพ่อแม่บ่ มื้อนี้กูสิมีสแต็กบ่ <laughs> อย่าไปย้านครับพี่น้องการเริ่มต้นใหม่ แต่พอเริ่มต้นใหม่มาแล้วถ้ามันได้ดีล่ะ ได้ดีกว่าสิ่งที่ผ่านมาล่ะ ข้อยว่ามันคุ้มนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปย้านมันพี่น้อง แต่ก็อย่าเริ่มดุหลายเด้อ มันสิเคยโต <laughs> ชีวิตคนเรามันสั้นกว่าที่จะมานั่งเสียใจเด้ข้อยว่ามันเสียเวลา บางคนยิ่งต้องไปเสียใจกับเรื่องซ้ำๆเดิมๆ เสียใจกับเรื่องเก่ายังบ่พอ เรื่องใหม่ก็มาเฮ็ดให้เสียใจอีก ผมว่าอันใดถิ้มได้ก็ถิ้มไป ซ่างแม่มันเถาะข้อยคิดแล้วว่าการเสียใจเป็นการเสียเวลาที่สุด แต่ก็เป็นบางเรื่องบางราวเด้อ อย่าไปยอมแพ้กับหลายๆอย่างที่เราบ่ทันได้ทุ่มเท บางคนได้อิหยังใหม่ๆมาบ่ทันทุ่มเทเฮ็ดกับมันเลย ก็ปัดดากหนีจ้อย ถ้าสิย่างไปข้างหน้ากันอีหลี ก็อย่าเหลียวหลัง อย่าไปเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านมา หลายคนจมปลักอยู่กับอดีต เฮ็ดให้ชีวิตในอนาคตบ่รุ่งโรจน์จักเที่ย อันใดดีในอดีตก็ไปนึกเสียดาย อันใดมันชั่วในอดีตที่ผ่านมาก็ไปนั่งเครียดให้มัน มันบ่ได้เฮ็ดให้มีอนาคตเลยเด้พี่น้อง มีแต่เฮ็ดให้เราเศร้าหมองลงซุมื้อซุมื้อ คนเราแฮ่งเศร้าแฮ่งหมอง แฮ่งทุกข์แฮ่งยากแฮ่งจน คนทุกคนมีค่าในตัวเอง ซุมเจ้าก็คือกัน มีค่าในตัวเอง บางเทื่อคนเรามันก็ต้องรู้จักชมเจ้าของแหน่ รู้จักย้องเจ้าของแหน่ ย้องหลายๆย้องเจ้าของน่ะ ไผสิว่ากูหลงเจ้าของก็ซ่างแม่มัน ยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานแต่งตัวดีๆ ไปยืนส่องกระจกเบิ่งจักหน่อย โอ๊ยหล่อแล้วเนาะ โอ๊ย ฉันงามเนาะ โอ๊ย ฉันหล่อเนาะ แต่แท้ๆนี่หน้าคือลิงนี่ <laughs> แต่มันก็ต้องย้องเจ้าของเพื่อให้เกิดความมั่นใจในชั่วโมงข้างหน้าว่าเราสิไปเฮ็ดอิหยังต่อ คำว่าปัญหา มันมีกันทุกคนพี่น้อง ปัญหาเนี่ยมันหาที่ไหนบ่ได้เด้ มันหาได้จากตัวเฮาเองนี่ล่ะ แต่คำว่าปัญหาเนี่ยหลายคนมักไปคิดในแง่ลบ เจ้าลองคิดในแง่บวกเบิ่ง ถ้าชีวิตนี้เจ้าบ่มีปัญหาอิหยังเลย ความคิดเจ้าก็สิอยู่แค่นั้น เจ้าสร้างอิหยังไว้เจ้าก็สร้างได้แค่นั้น ถ้าสมมุติว่าเจ้าเอาตัวปัญหามาวิเคราะห์ มันคือโอกาสที่สิเฮ็ดให้เฮามีความคิดที่หลากหลายขึ้นในชีวิต เพราะนั้นมองปัญหาในแง่บวกเข้าไว้ อย่าไปเครียดให้มัน แล้วทุกคนเนี่ยมีสติทุกคน เวลาสิเฮ็ดหยังก็ซ่าม ต้องเอาสติออกมาใช้ทุกสถานการณ์ อย่าเก็บมันใส่ถุงไว้ โตสติก็เป็นโตปัจจัยหนึ่งในชีวิต จำไว้ว่าต้องเอาขึ้นมาใช้ทุกสถานการณ์ เขาย้องว่างาม มีสติ มีสติ เขาย้องว่าหล่อ มีสติ มีสติ อย่าไปหลงใหลกับคำเว้าผู้อื่นหลาย มองความเป็นจริงของตัวเองเข้าไว้ คำพูดของคนมันฆ่ากันได้ทางอ้อม ถ้ามันเป็นคำพูดที่บ่ดีก็อย่าเอามาบั่นทอนใจเจ้าของ ทิ้งได้ก็ทิ้งไป อย่ากังวลกับสิ่งที่บ่ทันเกิดขึ้น อย่าคิดมากกับเรื่องเล็กน้อย อย่าเสียเวลากับการเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น บ่คาดหวังก็บ่ผิดหวัง บ่ยึดติดก็บ่เป็นทุกข์ อยากได้ อยากมี อยากเป็น เฮ็ดด้วยตัวเจ้าของเองน่ะ มันน่าภูมิใจที่สุด สุดท้ายนี้ทุกคนก็มีความกลัวกันทั้งนั้นล่ะ แต่ถ้าเฮาไปมองความกลัวของเจ้าของหลาย สุดท้ายแล้วมันก็สิบ่กล้าออกไปเฮ็ดทำมาหาสแต็กอิหยังเลย เพราะฉะนั้นความกลัวอย่าไปย้านมัน ลุยโลด ลุย ลุยอย่างเดียว เป็นไดสาระอะ <laughs> มีอยู่ มันก็มีอยู่ในใจนี่ล่ะ พู้นเด้ ฝากไว้ให้คิด ไป